ได้เพราะว่า เฮ้ยปั่นแล้วนะเสื้อไม่ได้ยังไม่ปั่นนะเว้ย ปั่นแล้วนะจ๊ะถึงได้ใส่ซ้ำไม่งั้นคันนะจ๊ะ จะไปขอตังค์น้ำมนต์แล้วต้องได้ 3,000 สิ้นเดือนจ้ะ แบ่งเงินไว้แล้ว เดี๋ยว เออชอบใส่เสื้ออย่างนี้มากกว่ารู้สึกดี <laughs> รู้สึกดีอะชอบเสื้อแบบนี้อ่ะ รายละเอียดของ อะไรวะ เสื้อใช่ปะ จะแปรงฟันให้ดูดิมะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ว่าอยากไปไหนวะอยากกิน แฮมชีสวันนี้วัน อังคารถ้าวันพุธมีตลาดนัดนะ วันพุธก็มีตลาดนัด ตลาดนัดแถวบ้าน เนี่ย จะยืดผมไหมคิดนานเลยเนี่ย คิดนานราคาแพง ไม่คิดไม่นานหรอก เพราะว่าไม่ได้ทำไออย่างสระใดอะตอนที่ต่อผมก็ไม่คิดจะเข้าร้านทำผมนะเหมือนกับว่า เรารู้ไงเราอ๋อเสื้อใช่ปะเวลาเราดูร้านเสื้อใช่ปะเราดูเสื้อพับถ้าเป็นเสื้อเหมือนประตูน้ำนะเราไม่เอาเลย เราเคยไปประตูน้ำสำเพ็งเราไปเดินมาหมดแล้ว สำเพ็งเก่านะประตูน้ำไปเดินมาหมดแล้วอะรู้หมดอะของไหนขนาดเห็นกางเกงคนอ้วนไหมผ้ามันอะเราไปซื้อเองเลยนะ ตกตัวละ ไม่แพงอะยิ่งซื้อแบบ 3-4 ตัวขึ้นยิ่งถูกอะ ขายไม่แพงมากอะแต่สมัยเราเด็กๆใช่ปะเราหาเสื้อผ้ายากมากเพราะเราตัวใหญ่เราจะใส่แบบกางเกงผู้ชายเสื้อผู้ชายอะไรแบบเนี้ยทีนี้พอเรามีเสื้อผ้าปั๊บไอ้มันจะมีช่วงนึงที่เราแบบว่าซื้อเสื้อผ้าแฟชั่นมาใส่ตอนไม่ปกติอะ บ้าซื้อเสื้อผ้าพวกแฟชั่นมาจนเราแบบรู้สึกว่าไม่ใส่แล้วอะมันจะแบบไม่สบายอะ ปกติไหม <laughs> แบบว่ารู้สึกไม่สบายแบบใส่แล้วแบบรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อยากแกใส่เสื้อถึงข้อก็ดีนะแนวเดียว ถ้าใส่กับ sport bra มันจะเก็บข้างตัวหมดไง จะมั่นใจมากขึ้นว่าไหม ไม่ฉันเป็นช่วงที่แบบว่าน้ำหนักมันแปลแบบแปรผันนะ <laughs> เปลี่ยนเร็วมากไงแบบเปลี่ยนแปลงไวมากน้ำหนักขึ้นลงขึ้นลงทีนี้แบบหาเสื้อผ้ามันเริ่มงงทีนี้ซื้อเสื้อผ้าใหญ่ไปเลยทีเดียวแล้วเล็กมันก็ยังเข้าได้มันยังแบบเอาชื่อแบบผูกได้อะไรได้เข้าใจปะ เพราะว่าน้ำหนักมันก็จะมีลดมีขึ้นไง ไม่ไปแล้วบอกมีแล้วไม่ไปแล้วลงมันจะเพราะเดี๋ยวเขาผ่านไม่มีใครเฝ้าไม่ใครว่างเฝ้าฉันไง อะไรปะล่ะ อ๋อสำเพ็งก็มีพวกแต่ก่อนอาจจะมีพวกคิตตี้ลิขสิทธิ์ใช่ปะ ไม่ได้ถูกเลยนะ220ไปมีตี 5ก็เปิดเราเคยไปกับคุณเพชรลาตี 5 แล้วก็ ไอไปทั้งวันอะแล้วก็ไปตีสาม ตีสามปะวะเช้ามืดอะเช้ามืดก็เปิดแล้วอะตีหนึ่งตีสองปะวะ ไม่แน่ใจอะลืมแล้วว่าแต่รู้ว่ามันเปิดดึกอะแบบคนอื่นไม่เปิดสำเพ็งเปิด ประตูน้ำอย่างเงี้ยประตูน้ำก็ไปเดินไอ้ที่มันเป็นห้างมอไปกับพนักงานห้างที่อยู่ในมอท่าพระนั่นแหละ เป็นพี่ที่รู้จักกันพี่เขาชวนไปเดินดูของอะก็ไปเดินกับเขา ไปซื้อเสื้อผ้าไปอะไรเงี้ยแต่ด้วยเสื้อผ้าของเขากับเราจะต่างคนละแนวอยู่แล้วไง เข้าใจปะแต่ก็ต่างไม่มากหรอกเสื้อผ้าคนอ้วนหาใส่มันแบบว่าไอหาใส่สวยๆอะยากแต่จะหาใส่ให้ดูดีอะ ใส่แบบเราก็ได้ <laughs>